วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ฟีเรีเครื่องทิ้งไว้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีวิธีการต่อ,อยังไงนะครับอ่ะก็อย่างแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองต่อเข้าเครื่องแบบปกติดูก่อนนะครับอ่ะผมก็อย่างแรกก็อารมณ์เนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นก็เอาสายบ้วนะครับก็ต้องต่อ,ตอสายเส้นหนึ่งนะครับทีป,ปุ๊บเข้าบวกแล้วก็เข้าไปที่สวิตช์ต่ปั๊มนะครับ สวิตตูปั๊มก็จะมีเสียงทำงานอยู่นะครับเราก็ต่อเข้าไปเลยที่สวิตตูปั๊มอ่าหลังจากนั้นเราก็จะสตาร์ทเครื่องกันนะครับก็ใช้คู่บวกเนี่ยจิ้มไปที่ได้สตาร์ทนะ่ะอ่าโอเคตอนนี้เครื่องเราก็ติดแล้วนะครับติดได้เร่งได้ปก์ตี้นะโอเคอ่าแต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดเราดึงขั้วหลบออกเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันก็จะดับนะครับอ่าพอดึงปุ๊บ เครื่องมันก็จะดับนะครับเวลาดึงคั้วลบหรือว่าคั้วบวกออกเนี่ยเครื่องก็จะดับทันทีเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะมีวิธีการยังไงครับให้ดึงคั่วลบกับคั้วบวกออกเนี่ยแต่เครื่องยังฟีได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็มีลอดไฟนะครับแล้วก็สายไฟอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันดีกว่าทีแรกนะครับเราก็ต่อมอนเดิมเลยแล้วก็อาลบเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องเลยนะครับต่อมือนเดิมเลยแล้วก็ใส่บวกนะครับบวก บวกเข้าไปที่ตู้ปั๊มนะครับเข้าที่ตู้ปั๊มเลยเหมือนเดิมอแต่ตอนนี้เราต้องเอาสายไฟที่เราเตรียมมาเนี่ยเข้าไปที่ตู้ปั๊มอีกเส้นนึงนะเข้าไปเข้าที่ตู้ปั๊มนี่ก็พันไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็โยงไปห้าที่ได้ฉาเลยนะอเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อได้ฉากันดีกว่าก็สวิตต์ตู้ปั๊มก็จะมายู่ตรงนี้แล้วครับอเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันดีกว่า ผมก็จะใช้ลอดไฟนะครับเข้าไปที่ตู้ดไดชานนะครับอ่าเข้าไปปึ๊บเข้าไปเลยอ่าก็จะต่อตู้ดไดชานี่ก็ต่อแบบนี้นครับเข้าสองเ้นหลังจากนั้นเราก็จะใช้ทายสีขาวเนี่ยมาเข้าหลักตรงนี้นะครับอ่าเข้าไปปึแบบ๊บอืมตรงนี้ก็จะเข้ากลักตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ ที่เราต่อจะซื้อตุดปั๊มเนี่ยมาเข้าตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเข้าชนกัน3้มซี่เซนเลยนะครับตรงนี้อเราก็จะต่อพอโดนปุ๊บไฟมันก็จะติดน,นะอ่าไฟก็จะติดแสดงว่าเราต่อทู่นะครับถ้าเกิดไฟติดเนี่ยเออโอเคตรงนี้ก็จะมารวมกันซ้ำซี่เซนเลยครับอ่าแล้วโอเคก็ประมาณนี้นครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับแล้วก็ดึงคนลบออกดูว่าเครื่องจะดับหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าก็ โอเคแล้วจากนั้นเราก็มาสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับเหมือนปกนติเลยอะ่ะเอาแล้วนะเราก็สตาร์ทเครื่องได้เลยปุ๊บอุ้ย <Okay. S 2> <c oughs> เครื่องติดแล้วครับโอเคตอนนี้เครื่องเราก็ติดแล้ว,ลวครับก็มาดูรถไฟตรงนี้นะครับพอเครื่องติดเนี่ยเครื่องทำงานเนี่ยไดชาร์จมันหมุนใช่ป่ะรถไฟมันก็จะดับอ่าอันนี้ก็คือไดชาร์จเนี่ยใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิรดรถไฟไม่ดับเนี่ยแสดงว่าไดชาร์จเนี่ยของเราใช้งานไม่ได้นะครับต่อมาเนี่ยเราจะลอง มาดึงขั้วลบตะโคบวง Ware ออดครับดูสิว่าเครื่องจะดับหรือเปล่านะ,นะครับ<ะ>เดี๋ยวลองดูครับก็ผมก็ดึงขัง้วลบออดกันเลยนะครับอ,อ่ปึ๊บอ่านี่ขั้วลบออกแล้วนะครับก็ไม่ดับนะครับอ่าเดี๋ยวมาดึงขั้วโบ้ด้วยนะครับใช้ตุ๊ดปั๊มดูนะครับว่าดับหรือเปล่าอ่โอเคนี่ก็ไม่ดับแล้วอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องของเราก็สามารถฟรีได้แล้วโดยที่ไม่ต้องท่าแบตเตอรี่นะครับอันนี้เครื่องเราก็ฟรีได้เลยนะครับอ่ตอนนี้เครื่องเราก็ฟรีได้เลยเออ ก็ <Okay. S 2> ประมาณนี้นครับก็ตอนนี้เราก็ต้องใช้แบตแล้วปีเครื่องทิ้งไว้ได้เลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ